วันนี้น้องแป้งยกขบวนกระบะ cab มาให้แล้วจ้ะพี่ๆจ๋ามีมาให้เลือกถึง สอง แบรนด์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Toyota หรือว่า Isuzu มีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หกพัน กว่าตลอดอายุสัญญามีรุ่นไหนบ้างตามน้องแป้งไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจาก สอง คันนี้กันก่อนเลยค่ะ กับ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ Mid Z Edition เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น ได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจ้า และคันถัดมากับเจ้าสีขาวคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ เอ็น ที ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อน หกพัน กว่าตลอดอายุสัญญาจ้า หรือถ้าชอบปีใหม่กว่าน้องแป้งก็มีให้นะคะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ เอ็น ที Z Edition คันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศและส่งรถให้ถึงหน้าบ้านจ้า หรือถ้าพี่ชอบสายซิ่งต้องคันนี้เลยค่ะกับ Isuzu D-Max Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส คันนี้ได้เลขไมล์หลักหมื่น ราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้ทั้งแต่งล้อท่อซิ่งโหลดเตี้ยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือถ้าชอบตัวยกสูงน้องแป้งก็มีให้นะจ๊ะกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ เอ็น ที คันนี้เลขไมล์หลักหมื่น ราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆค่ะสำหรับกระบะ cab มีทั้งตัวเตี้ยยกสูงและแต่งซิ่งสำหรับพี่ๆคนใดที่สนใจโทรหาน้องแป้งโดยตรงได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ